ก้อย รัชวิน คลอดแล้วลูกชายคนแรกตั้งชื่อน่ารัก น้องทะเล นับถอยหลังและตื่นเต้นแทบจะทุกวินาทีเลยก็ว่าได้สำหรับนักแสดงสาวก้อย รัชวิน กับนักร้องหนุ่มตูน บอดี้สแลม หลังรอคอยที่จะได้พบหน้าลูกชายให้ออกมาลืมตาดูโลกกว้างนานถึง 9 เดือน ล่าสุดทาง Facebook Fanpage Rachwin Family ก็ได้เผยข้อความสั้นๆว่าน้องทะเล 5 ตุลาคม 2564 พร้อมยืนยันในคอมเมนต์ด้วยว่าก้อย รัชวินได้ให้กำเนิดลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยินดีต้อนรับน้องทะเลสู่โลก FC Baby งานนี้แฟนๆ ต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง ทั้งยังรอลุ้นที่จะได้เห็นใบหน้าจิ้มลิ้มของหนุ่มน้อยลูกชายของก้อยและตูน ซึ่งเชื่อได้ว่าอีกไม่กี่อึดใจ คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงคงได้ลงภาพรัวๆให้เห็นกันอย่างแน่นอนครับ ShareNEWs ก็ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวก้อยตูนด้วยครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ